เหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ยอดทั้งหมด 6,500 บาทนะครับ ทั้งหมด 8 เหรียญ ก็จะ สลามและสวัสดี FC ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีนัดรับเหรียญที่อำเภอยะหา จังหวัดยะลานิดหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆ กันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ของทางช่องด้วยนะครับ
ตอนนี้ผมมารอ FC ที่ ปตท. อำเภอยะหา จังหวัดยะลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ยอดทั้งหมด 6,500 บาทนะครับ ทั้งหมด 8 เหรียญ ก็จะมีเหรียญสเปนเนื้อเงิน 2 เหรียญ ชวาเนื้อเงิน 2 เหรียญ และก็เนื้อทองเหลือง 4 เหรียญ ส่วนรายละเอียดอีกเดี๋ยวค่อยกลับไปรีวิวที่บ้านนะครับ นัดรับที่ ปตท. อำเภอยะหา จังหวัดยะลานะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่นัดรับกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ได้มาแล้วนะครับ สำหรับเหรียญที่นัดรับที่อำเภอยะหา จังหวัดยะลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆ ชัดๆ กันนะครับ สำหรับเหรียญที่ได้มาวันนี้นะครับ ทั้งหมด 8 เหรียญนะครับ ยอด 6,500 บาทนะครับ จะมีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือเหรียญยาซีนนะครับ เหรียญตระกูลชวายาซีนนะครับ ซึ่งสองเหรียญนี้เนี่ยหน้าตาจะคล้ายๆ กันนะครับ แต่ว่าถ้าสังเกตดูดีๆ เนี่ย มันจะมีอยู่สองบล็อกนะ อันนี้เป็นรุ่นนี้ แต่อีกเหรียญเนี่ยจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ จะมีฮากับยีนไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะต่างกันตรงที่นี่ อันนี้ใหญ่ อันนี้เล็กนะครับ อันนี้ไม่มีดวงจันทร์ อันนี้มี อันนี้ไม่มีนะครับ ซึ่งสองเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ ท่านอย่าสับสนกับบางเหรียญของท่านบางคนนะฮะ ยกตัวอย่างของเหรียญนี้ ถ้าเห็นขาวๆ ชาวบ้านเขาก็จะคิดว่าเป็นเนื้อเงินนะครับแต่จริงๆเหรียญนี้ไม่ใช่เนื้อเงินนะ เป็นเนื้อนิกเกิลนะครับ ซึ่ง ถ้าเทียบกับ2เหรียญเมื่อกี้นะฮะต่างกันเลยความคมก็ไม่เหมือนกันแหละ ถ้าใครที่อยากจะศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยผมมีอธิบายละเอียดเลยเกี่ยวกับเนื้อเงินกับเนื้อนิกเกิลนะครับใน EP ที่ 44 นะครับ ย้ำนะครับ EP ที่ 44 ก็สามารถเข้าไปชมเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับเนื้อเงินกับเนื้อนิกเกิลซึ่งมันต่างกันนะครับ แล้วก็อีก2เหรียญที่เป็นเนื้อเงินนะครับก็จะเป็น เหรียญสเปนเหรียญสเปนเนี่ยอายุ200กว่าปีครับราคาไม่ได้แพงเหมือนกับเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับเห็นไหมฮะ1800อายุ200กว่าปีแต่ถ้าเหรียญเทรดดอลลาร์ที่ผมโพสต์บอกอยู่บ่อยๆนะครับอายุแค่100กว่าปีแต่ราคา 3,000 ถึง 5,000 บาทแต่สเปนราคาแค่500 ถึง 1,500 เองนะครับสำหรับเหรียญสเปนนะครับส่วนอีก4เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญชวาตระกูลยาซีนเหมือนกันนะครับราคาไม่ได้แพงราคาหลักร้อยตัวแพงคือ2เหรียญนี้นะครับคือเนื้อเงินนะ เนื้อเงินเนี่ยราคาหลักพันแน่นอนครับเนื้อเงิน ใครมีอะไรอีกที่อยากจะเสนอแนะหรือว่าแนะนำมาก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น EP EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับประมาณ 300 ถึง 500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก27 กรัม จะผลิตแค่ 2 ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ 03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็กจะมี 3 ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ 200 กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ 500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส 3 คาร์ลอส 4 พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆ อย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ 100 ถึง 200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับเหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัยรัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญ 20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ 20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่ 3 ราคาก็คือ 50 และ 20 50 และ 20 ที่มีราคาก็คือเฉพาะ 20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญร7นะครับ ก็คือช้างใหญ่นะฮะ คือรุ่นนี้เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่ 2 ราคาก็คือ 25 และ 50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่ 6 นะครับ จะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพตนะครับ ต่อไปมาดูของร5นะครับร5เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่ 120 จนถึง 126 ต่อไปมาดูช้างในพานของร5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร4ร4จะคล้ายๆกับร5เลยนะครับ จะต่างกันที่จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับ พดด้วง จบไปแล้วสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะ ต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่ 9 หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่เหรียญ 20 บาท 3 รอบของ ร.9 นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ 50 บาท พ.ศ.ร. ต่อไปมาดูเหรียญ 50 บาท วาระ 100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆ เนี่ย ให้เราจำไว้ว่าเหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่ 150 บาทขึ้นไปนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ 150 บาท อันนี้ก็วาระ 150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือวาระ 200 บาทนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ วาระ 200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงค์อื่นๆ ที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วน ร.9 จำง่ายๆ ที่มีราคาหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลข 123 จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ